สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเรื่องการเลือกตั้งปี 2566 และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นต่อประเทศไทยของเรา ก่อนอื่นเราดูการเลือกตั้งในปี 2566 กันก่อนนะครับ และนี้คือผลของการเลือกตั้งทุกคนคิดว่าประเทศของเราจะดำเนินไปในทิศทางไหน แต่เดี๋ยวเราจะลองวิเคราะห์ให้ทุกคนดูนะครับ การเลือกตั้งทั่วไปปี 2566 ถือเป็นหมุดหมายสำคัญทางการเมืองไทย เพราะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ 4 ปีและเป็นการเลือกตั้งครั้งแรก หลังจากที่สังคมไทยอยู่ภายใต้อำนาจคสช.ตั้งแต่ปี 2557 หลายคนมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเลือกผู้แทน แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงการเมืองไปในทิศทางใด บรรยากาศการเลือกตั้งครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นตัวพรรคการเมืองหลักที่เข้าชิงชัย ได้แก่พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ นโยบายที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นร้อน เช่นการปรับค่าแรงขั้นต่ำปฏิรูปกองทัพนโยบายกัญชาเสรี และโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัล ทำให้ประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ สนใจติดตามอย่างใกล้ชิด การเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่า 75% ของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด ซึ่งถือว่าสูงกว่าหลายครั้งที่ผ่านมา ผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการพรรคก้าวไกลได้จำนวนสส 151 ที่นั่งเป็นอันดับหนึ่งขณะที่พรรคเพื่อไทยได้ 141 ที่นั่งอันดับ 2 ส่วนพรรคภูมิใจไทยได้ 71 ที่นั่งและพรรคอื่นๆ เช่นพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ และประชาธิปัตย์ก็ยังคงมีบทบาทในสภา ผลการเลือกตั้งครั้งนี้สะท้อนชัดเจนว่าประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ต้องการเห็นการเมืองที่แตกต่างจากอดีต แม้พรรคก้าวไกลจะได้อันดับหนึ่งแต่กลับไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนื่องจากระบบโหวตนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ 2560 กำหนดให้ต้องอาศัยเสียงจากวุฒิสภา 250 คน ซึ่งส่วนใหญ่แต่งตั้งโดยคสช.ทำให้เสียงของประชาชนและเสียงในรัฐสภาเดินคนละทิศทางเกิดทางตันทางการเมือง ท้ายที่สุดพรรคเพื่อไทยรวมเสียงกับพรรคอื่นๆ จัดตั้งรัฐบาลแทนและนายเศรษฐาทวีสินได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีไทม์ไลน์สั้นๆ 14 พฤษภาคม 2566 วันเลือกตั้งทั่วไป หลังการนับคะแนนก้าวไกลได้สสมากที่สุด กรกฎาคม 2566 การโหวตนายกในรัฐสภาก้าวไกลไม่ผ่าน สิงหาคม 2566 เพื่อไทยรวมเสียงกับหลายพรรคนายเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี การเลือกตั้งปี 2566 แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน 1. พลังของประชาชนคนรุ่นใหม่และประชาชนทั่วไปแสดงออกชัดเจนว่าต้องการประชาธิปไตยที่โปร่งใสและนโยบายใหม่ๆ 2. ข้อจำกัดของโครงสร้างการเมือง การมีอยู่ของวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งทำให้ผลการจัดตั้งรัฐบาลไม่สอดคล้องกับคะแนนเสียงของประชาชน 3. การเมืองแบบต่อรองพรรคเพื่อไทยต้องจับมือกับหลายพรรคแม้บางพรรคเคยเป็นฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้รัฐบาลเดินหน้าได้ 4. การถกเถียงสังคม หลังเลือกตั้งเกิดกระแสเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญ และมีการถกเถียงถึงอนาคตของสถาบันทางการเมืองไทย สรุป การเลือกตั้งปี 2566 จึงไม่ใช่เพียงการแข่งขันทางคะแนนเสียงแต่เป็นจุดเปลี่ยนที่สะท้อนเจตจำนงของประชาชนแม้ผลลัพธ์จะไม่ได้เป็นไปตามความหวังทั้งหมด แต่ก็ทำให้เห็นว่าประชาชนไทย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ มีพลัง และพร้อมผลักดันอนาคตประชาธิปไตย คำถามสำคัญคือการเมืองไทยจะเดินไปข้างหน้าตามเจตนารมณ์ของประชาชนได้มากน้อยเพียงใด ซึ่งคำตอบอยู่ที่การมีส่วนร่วมของพวกเราทุกคน